ทำ3ท่านี้แก้ปวดหลังขับลมในท้องได้ดี การที่เราจะแก้ปวดหลังและขับลมในท้องได้ เราต้องคลายตึงกล้ามเนื้อสะโพกก่อน เพราะกล้ามเนื้อสะโพกเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่ยึดติดกับกล้ามเนื้อหลังกระดูกสันหลังและช่องท้องของเราได้ง่าย ถ้าเราคลายกล้ามเนื้อข้อสะโพกตรงนี้ได้ดีจะทำให้การขยับช่องท้อง แล้วการคลายหลังจะทำได้ง่ายขึ้น เราจะใช้ท่าง่ายๆค่ะด้วยการนั่งขัดสมาธิขาขวาทับอยู่บนขาซ้าย ใครที่หลังตึงมากหาเบาะมารองที่สะโพกได้นะคะ จุดสำคัญนั่งหลังตรงแล้วหายใจเข้าสูดลมเข้าไปช้าๆ สูดช้าจนลึกที่สุดจนเต็มปอดคือสูดไม่ได้แล้ว เรากลั้นหายใจก้มลำตัวไปด้านหน้าแบบง่ายๆเลยค่ะ จะรู้สึกยืดบริเวณหลังและข้อสะโพก ก้มลงไปสุดแล้วให้หายใจออกให้หมดออกจนเกลี้ยงปอด พอออกจนหมดปุ๊บเรายกลำตัวขึ้นมา ทำขวาทับซ้าย5รอบ ทำซ้ายทับขวา5รอบค่ะ ไปต่อท่าที่2เรียกว่าท่าอูฐ คุกเข่าเปิดเข่าความกว้างเท่ากับสะโพก กดหน้าแข้งลงไปชี้ปลายเท้าไปด้านหลัง ท่านี้จะเป็นการยืดหน้าท้องของเราทำให้ช่องท้องเราขยับง่ายขึ้น หมุนหัวไหล่ไปด้านหลังสักหน่อยเป็นการ warm up ขยับไหล่ของเราจะทำให้เรายืดหน้าอกได้ด้วย มือวางไว้ที่บริเวณสะโพกของเรา แล้วเน้นการหายใจเข้าช้าๆแบบเดิม สูดลมเข้าไปให้ลึกที่สุดสูดแบบช้านะคะ ลึกที่สุดคือสูดไม่ได้แล้วเรากลั้นไว้ก่อน ออกแรงผลักสะโพกไปข้างหน้าแล้วเอนแผ่นอกกลับไปด้านหลัง ไม่ต้องหักคอเยอะเกินไปค่ะ จังหวะเอนให้เราเหลือบตามองขึ้นไปด้านบน กดหน้าแข้งไว้พอยกลำตัวกลับขึ้นมาจึงจะหายใจออก จังหวะที่เราเอนไปด้านหลังที่ต้องกลั้นหายใจเพื่อให้กล้ามเนื้อหน้าท้องของเรา กล้ามเนื้อสะโพกมีการเกร็งกระชับตัวเบาๆเพื่อประคองไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บ พอยกตัวขึ้นมาจึงจะหายใจออก ทำได้ตั้งแต่3รอบถึง5รอบได้เลยค่ะ ไปต่อท่าที่3 เราจะตั้งท่าจากท่าออโฟเหมือนท่าคลาน วางมือใต้ไหล่เข่าใต้สะโพกเน้นคือการกางนิ้วมือกว้างๆแล้วกดหน้าแข้งลงไป ท่านี้เป็นการขยับเรียกว่าการเรียงกระดูกสันหลังด้วยการเกร็งหน้าท้องชื่อท่า Spine Articulate ใช้การหายใจเข้าขยายซี่โครงออกด้านข้างสตาร์ทที่หลังตรงแบบนี้เลยค่ะ เข้าจนสุดกั้นไว้แป๊บหนึ่งม้วนก้นกบให้โก่งสันหลังลงไป โก่งสุดแล้วปล่อยศีรษะสบายๆมองไปที่ต้นขาตรงนี้หายใจออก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 ให้ยาวออกจนเกลี้ยงปอดปุ๊บยืดหลังกลับมาที่หลังตรง แบบนี้ช่วงแรกๆอาจจะตึงๆร้าวๆบริเวณหลังคอนิดนึงหรืออาจจะม้วนสะโพกได้แค่เล็กน้อยไม่เป็นไร วันหนึ่งที่หน้าท้องของเราขับลมได้ดีขึ้นนะคะ ท้องของเราก็จะแน่นน้อยลง เมื่อฝึกบ่อยๆหลังของเราก็จะคลายตัวได้ดีขึ้น ทำได้ตั้งแต่3รอบถึง5รอบ พอครบแล้วลงนั่งทับส้นเท้าเข่าชิดนะคะ นั่งหลังตรง แล้วก็หมุนข้อมือคลายข้อมือสักนิดนึง จากท่าเมื่อกี้ที่เราลงน้ำหนักไปที่มือนะคะ